สวัสดีค่ะ ล่องใต้วันนี้กับ Walailak Susangkom ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Walailak Susangkom ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะ ชนทิชาปานแก้วนะคะ หรือว่าน้องเพลงจากส่วนสื่อสารองค์กร รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เช่นเคยค่ะ พาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มีอีกหนึ่งวิชาชีพที่มีความสำคัญมากๆนะคะ และวันนี้เป็นวันสำคัญของเขาด้วยเรียกว่าวันกายภาพบำบัดแห่งชาตินะคะ ซึ่งในขณะที่เรากำลังบันทึกรายการอยู่ต้องเรียกว่าสัปดาห์นี้ค่ะ ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ เป็นสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับผู้ที่อยู่ทางด้านประกอบวิชาชีพทางด้านนี้นะคะ แล้วก็เป็นวิชาชีพที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนอย่างเราๆนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทำความรู้จักกับวันสำคัญวันนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีที่เราจะได้มารู้จักกับวิชาชีพนี้อย่างลึกซึ้งกันมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ต้อนรับผู้ร่วมรายการที่มาแชร์เรื่องราววันนี้กันค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์คมกริบหลงละเลิงนะคะ และท่านที่สองอาจารย์ชฎาภารุ่งเรืองใบหยกค่ะ จากหลักสูตรกายภาพบำบัดสำนักวิชาสหเวชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ สวัสดีและต้อนรับอาจารย์ทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
คือ เราจริงๆต้องขออนุญาตขอโทษเป็นอย่างยิ่งที่บอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามีวันนี้นะคะ
อ
ครับ
เป็นวันสำคัญของชาติเราด้วยนะคะ
่า ค่ะ
วันกายภาพบำบัดแห่งชาติ ซึ่งอาจารย์บอกว่าก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมของทุกปี
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คือจริงๆต้องให้อาจารย์เล่าดีกว่าว่าที่มาของวันกายภาพบำบัดเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ จริงๆก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ สิบหก ปีก่อนนะคะก็ตั้งแต่ปี
โอ้มีมาตั้ง สิบหกปีแล้ว
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ที่ที่
ค่ะ
ที่ได้มีการกำหนดวันกายภาพบำบัดแห่งชาติขึ้นในประเทศไทยนะคะจริงๆเนี่ย
อืม
เอ่อ วัตถุประสงค์ของวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ อยากจะให้ประชาชนเนี่ย เอ่อ รู้จักแล้วก็เข้าถึงวิชาชีพกายภาพบำบัดมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าเอ่อ คุณเพลงเห็นนะคะ หรือได้มีโอกาสไปโรงพยาบาลอะไรช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ สัปดาห์นะคะ ที่เขากำลังจัดกิจกรรมใช่เผยแพร่ความรู้ใช่ค่ะ
จัดกิจกรรมเนาะ น่าจะสนุกครึกครื้นอืม
ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมี เอ่อ ทีมนะคะ หรือว่าแก่นสาระของกิจกรรมที่แตกต่างกันไป ค่ะ และในปีนี้นะคะเราก็มีธีมว่าขยับกายสบายใจห่างไกลโรคค่ะจริงๆเนี่ยมันจะเข้าเชื่อมโยงเข้ากับสถานการณ์ระบาดของโควิด
อ๋อ
สิบเก้า อยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
อืมแสดงว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีธีมงานที่แตกต่างกันไปปีนี้ก็คือขยับกายสบายใจห่างไกลโรค
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ เป็นธีมที่ส่งเสริมสุขภาพจริงๆเข้ากับนักกายภาพเลยนะคะ
<laughs>
นี่คือธีมที่มาของงาน สิบหก ปีผ่านไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวิชาชีพที่อยู่คู่คนไทยมานานเหมือนกันนะคะ สำหรับกายภาพบำบัด
อ่าจริงๆแล้ววิชาชีพนี้เนี่ยเอิ่มเกิดขึ้นที่เมืองไทยครั้งแรกเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยแปด เลยนะคะ
โอ
โดยศาสตราจารย์
้
นายแพทย์เฟื่องสัตย์สงวนนะคะที่จริงๆเนี่ยก็คือเป็นเอ่อตอนนั้นเนี่ยก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดโรงเรียนกายภาพบำบัดขึ้นแห่งแรืกที่ศิริราชนะคะ
ค่ะ อ ม ค่ะ
ก็เป็นระยะเวลา ห้าสิบหก ปีแล้ว
อื
นะคะ จริงๆก็
ม
ก้าวเข้าสู่สูงอายุแล้วเนาะ จริงๆถ้าจะเรียกอย่างนั้นนะคะ
<laughs> ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนเรานะคะ
สำหรับใช่ถ้าเป็นใช่ถ้าเป็นคนเราใช่ค่ะก็เริ่มเข้าสูงวัยกันแล้ว
ก็เป็นผู้สูงวัย นะคะ
ซึ่งจริงๆก็เชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าตอนนี้ประชาชนก็เริ่มรู้จักวิชาชีพนี้กันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดที่เราจะนึกถึงเวลาที่เราเข้าไป
<laughs>
ไปอยู่ในโรงพยาบาลต้องการ อ่า บำบัดรักษาโรคนะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายเราให้
ค่ะ
ให้กลับมาแข็งแรงเร็ววันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ทีมงานน่าสนใจมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขยับกายสบายใจห่างไกลโรคนะคะ ทำไมต้องขยับกายแล้วมันมีความสัมพันธ์ยังไงกับจิตใจคะอาจารย์คมกฤษ
อืมครับ
ค่ะ
เหตุผลที่เราต้องเป็นที่มาของปีนี้นะครับ ก็คือขยับกายนะครับ
อ่าปีนี้
เพราะว่า
ค่ะ
มันเราพยายามจะลิงก์กับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ ด้วยตอนนี้เนี่ย
โควิดเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โควิดค่อนข้างจะระบาดนะครับ ทีนี้ผลที่ตามมาก็คือว่าประชาชนเนี่ยเขากังวลนะครับ
อ๋อ
เขาไม่กล้าออกไปข้างนอกนะครับ ผลที่ตามมาก็คือการขยับกายก็ลดลง
ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
อยู่แต่ในบ้าน
การออกกำลังกายก็ลดลงนะครับ ไม่อยากออกไปไหนเลย อยากอยู่กับบ้านอย่างเดียวนะครับ
อา
ก็เลยเป็นที่มาส่วนหนึ่งของของธีมของปีนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเรื่องของถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขยับร่างกายนะครับ มันก็นำมาสู่ปัญหาเยอะแยะต่างๆมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีชีวิตคนสมัยใหม่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนคนเมืองนะครับ
<chuckles>
ต้องทำงานอยู่กับออฟฟิศนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ
ค่ะ
วันๆนั่งตั้งแต่แปดโมงยันสี่โมงเย็นนะครับ
อื
นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ
ม
ไม่ได้ขยับเลยนะครับก็ยิ่งส่งเสริมทำให้เกิดการโรคเกิดโรคต่างๆมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เลยว่าเราเราต้องจำเป็นที่จะต้องมีการขยับร่างกายนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเราได้ออกกำลังกายนะครับ มันก็มีงานวิจัยออกมานะครับ ว่าถ้าเราได้ขยับร่างกายได้ออกกำลังกายเนี่ย หลังออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีการหลั่งสารออกมาก็เรียกว่าสารแห่งความสุข
อืมเอนโดรฟินหรือเปล่าคะ
นะครับ ใช่ฮะตัวเอนโดรฟินนี่แหละนะครับตัวดีเลยนะครับ
<laughs> เราเราคุ้นกับชื่อนี้นะคะ
ตัวนี้มันจะหลั่งที่สมองนะครับ
<chuckles> ค่ะ
แล้วหลังออกกำลังกายมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนะครับ แล้วก็
อืม
มีความสุขนะครับ ขณะเดียวกันหลังออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เราผ่อนคลายจริงๆนะครับบางทีเรา
อืม
เราเราเครียดจากการทำงานถูกไหมครับแต่ละวันแล้วมาออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยเราใช้เวลาตอนนั้นน่ะสักชั่วโมงหนึ่งนะครับไปโฟืกัสกับกับการออกกำลังกายของเรานะทำให้มันมันผ่อนคลายมันมันลืม
ค่ะ อ ม ค่ะ อา
activity ที่ทำให้เราเครียดในระหว่างวันได้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ค่ะอาจารย์ จริงๆแล้วเนี่ยเราเพลงเองไม่ทราบเลยว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีผลต่อจิตใจด้วย ทำการออกกำลังกายคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้เพราะปกติเราคิดแค่ว่าออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้คิดถึงจิตใจเลยว่ามีผลด้วยนะคะ
อ่าครับ คุณ เอ่อเคยได้ยินไหมครับว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
อา กลายเป็นบ่าว อา
ใช่คือมันมันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะครับถ้าเกิดว่าร่างกายเราแข็งแรงนะครับใจเราก็แข็งแรงด้วย
ค่ะ อา
ขณะเดียวกันถ้าใจเราแข็งแรงกายเราก็แข็งแรงไปด้วย
ต้องแข็งแรงด้วย แสดงว่าค้นพบอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เรามีความสุขได้ก็คือออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ต่อไปนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ดีเลยค่ะอาจารย์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องขยับกายนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับจิตใจของเราอย่างไรนะคะ คราวนี้อาจารย์ค่ะ แนะนำนิดนึงค่ะ แต่ขยับกายได้อย่างไรบ้างเออ
ครับ
ในสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าครับ ทีนี้วิธีการขยับร่างกายมันมีหลายๆวิธีนะครับ
อืม
ผมสรุปไว้สี่วิธีนะครับอันแรกเลยก็คือการขยับกายด้วยการทำงานนะครับซึ่งเราทำกันอยู่แล้วนะปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็มีงานมีหน้าที่ต่างกันนะครับของน้องเองก็มีต่างมีทำหน้าที่อาจจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อา ค่ะ
นั่งนานหน่อยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
บางคนนะครับเช่นชาวสวนนะครับเขาก็มีกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางกายที่บวกกับเรื่องของการทำงานนะครับใครที่ต้องทำงานที่ต้องออกแรงหน่อยก็ได้ได้ดีหน่อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
อันที่สองก็คือการเคลื่อนไหวทางกายที่เป็นกิจกรรมการเดินทางต่างๆนะครับเช่นตื่นเช้าขึ้นมาเดินไปทำงานอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ช่วยให้เป็นการลักษณะของการออกกำลังกายได้เหมือนกัน
อืมได้เคลื่อนไหวแล้วเนาะ อา ค่ะ
หรือว่าปั่นปั่นจักรยานไปที่ทำงานอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยการเดินทางนะครับ
ไปทำงาน อืม
อันที่สามก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวโดยการทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆนะครับทุกรูปแบบ
ค่ะ อา
นะครับแต่ทีนี้เรื่องของการสันทนาการมันจะบวกในเรื่องของความสนุกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้ทั้ง
สุขภาพอา
ร่างกาย
ทั้งจิตใจ
ได้ทั้งจิตใจอาจจะได้สังคมร่วมด้วย
<chuckles> ค่ะ
นะครับและที่สุดท้ายอันสุดท้ายก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวทางกายที่เป็นรูปแบบเขาเรียกว่าการออกกำลังกายจริงๆเลย
อ๋อ
นะครับอันนี้จำเป็นต้องทำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำงานอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นชาวบ้านเนี่ยเขามาคุยนะเวลาผมไปแนะนำให้เขาออกกำลังกายเขาบอกเขาทำอยู่แล้วทุกวันนะเขาทำงานอยู่ทุกวันแต่คุณน้องรู้ไหมครับว่าเวลาเราทำงานเนี่ยนอกจากเราจะได้งานแล้วเนี่ยซึ่งเป็นเป้าหมายหลักถูกไหมครับสิ่งที่ตามมาเราอาจจะเจ็บป่วยขึ้นมาได้เช่นไปยกของหนัก
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับไปนั่งทำงานผิดท่า
ค่ะ
นั่งนานๆนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะได้เรื่องของการสุขภาพจริงๆมันกลับกลายว่ามันได้เสียไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายจริงๆเนี่ยมันจะได้ไปโฟกัสถูกจุดนะครับยิ่งอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีโรคประจำตัวเนี่ยมันต้องออกกำลังกายจริงๆแล้วต้องให้ถึง
ใช่ค่ะ เสีย <chuckles> เออเสียสุขภาพแทน อื ม ค่ะ
ระดับจริงๆมันจะมีผลต่อโรคที่เราเป็นอยู่นะครับ
อืม นี่อาจารย์แนะนำค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่า ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายแต่จริงๆแล้วในการขยับร่างกายเนี่ยก็ช่วยได้ในการกิจวัตรประจำวันของเรานะคะแนะนำให้ขยับบ้างอย่านั่งอยู่กับที่อย่าอยู่นิ่งๆอา
ครับ ครับ จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่สี่วิธีที่ผมบอกพยายามพยายามขยับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเพลงต้องต้องไปจอดรถไกลๆจะได้เดินทำงานได้ขยับตอนเช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเทคนิคของแต่ละคนก็ปรับใช้ให้ให้เหมาะสมกับแต่ละคนนิดนึงนะคะก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยคือเรื่องของการออกกำลังกายแล้วแหละการขยับร่างกายประโยชน์ค่ะอาจารย์
อ่า ใช่ครับ
อืม
ให้อาจารย์เน้นย้ำสักนิดนึงนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรที่สำคัญก็คือประโยชน์ในช่วงที่มีโควิด
ได้
สิบเก้า แบบนี้นะคะ
โอเคได้ค่ะก็อาจารย์ก็จะสรุปสักประมาณจริงๆประโยชน์ของการออกกำลังกายมีมากมายมากๆนะคะแต่ว่า
ค่ะ เยอะนะคะใช่ค่ะ
ด้วยเวลาจำกัดก็สักสี่ข้อละกันที่มัน
ได้ค่ะ
เน้นย้ำความสำคัญเลยนะคะก็อันดับแรกเลยนะคะก็คือว่าสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอ่าอันนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าจริงๆโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมีอะไรบ้างก็ได้แก่โรคเบาหวานน่ากลัวมากนะคะเบาหวานความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม อื ม ค่ะ อืม
โรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองนะคะรวมไปถึงโรคอ้วนลงพุงนะคะซึ่งอันนี้จริงๆเนี่ยมันมันเกิดจากพฤติกรรมของเราอาอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เหนื่อยนิ่งนะคะการออกกำลังกายก็จะมีส่วนในการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆเหล่านี้ได้อันดับที่สองเลยนะคะก็คือว่าลดการตาย
อืม ค่ะ ค่ะ ช่วยได้ อื ม อาการตาตายอ๋อ
ค่ะลดอัตราการตายจากการที่เราเป็นโรคต่างๆขอยกตัวอย่างง่ายๆเลย
อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์
โควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเรามีการออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะโรคต่างๆที่อาจารย์กล่าวไปก่อนหน้าเนี่ยโรค
อืม
ติดต่อโรคไม่ติดต่อที่เรื้อรังเนี่ยก็จะไม่เป็นถูกไหมคะก็คือ
อืมอืม
ก็สามารถที่จะลดอัตราการตายได้อย่างที่
อืม
คุณเพลงอาจจะเคยได้ยินข่าวทุกวันเนาะที่ที่ที่มีการประกาศจากทางภาครัฐอย่างเงี้ยค่ะว่าเกิดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่มีอ่อนแอสุขภาพไม่ดีมีโรคประจำตัว
มีโรคประจำตัวใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะถ้าเราออกกำลังกายแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะคะสำหรับข้อที่สามเลยเมื่อกี้ได้ยินที่อาจารย์คมกฤชกล่าวไปแล้วก็คือว่าทำให้เกิดคลายเครียด
ช่วยได้ อืม อา
นะคะหลั่งสารเอนโดรฟินนะคะออกมาหลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วอันนี้ก็จะช่วยให้เรา
ใช่มีประโยชน์มากค่ะ
สบายใจนะคะคลายเครียดได้อีกวิธีหนึ่งแล้วก็
อืม
สุดท้ายนะคะสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือสามารถที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตได้
อ๋อ
อืมนะคะเพิ่มคุณภาพชีวิตโดยอาจจะเป็นในผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่ามีการออกกำลังกายเป็นประจำนะคะเขาก็จะสามารถช่วยเหลือตนเอง
ค่ะ ขยับร่างกายอะไรได้สะดวกมากขึ้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองอะนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือ สถานการณ์แบบนี้อาจารย์ก็ยังเน้นย้ำว่าถ้าเรามีมีต้นทุนที่ดีของร่างกายที่แข็งแรงอะนะคะก็จะลดอัตราความกังวลในเรื่องของการติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือถ้าเกิดเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีแน่นอนว่าอาจจะอันตรายน้อยลงหน่อยเพราะว่ามีหลายคนที่เขารับเชื้อมาแล้วเขาก็หายแต่ที่อาจารย์บอกว่าหลายคนที่อาจจะเสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงนั่นเองฉะนั้นเรื่องของการออกกำลังกายก็ยังสำคัญมากๆอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ คราวนี้ออกกำลังกายแบบไหนอย่างไรดี
ครับ
อันนี้น่าสนใจค่ะอาจารย์แนะนำเลยค่ะ
ครับ
ควรจะทำยังไงบ้างนะคะ
ทีนี้การออกกำลังกายปัจจุบันมันมีเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
ค่ะ ทั้งหมดเลยอ๋อ
นั้นขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหน ใครถนัดแบบไหน ใครสะดวกแบบไหนนะครับบางชนิดมันก็มี
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่เหมาะกับอีกคนหนึ่ง
อื
นะครับ เช่น
ม
การวิ่งเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ง่าย แต่ว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะอาจจะไม่ใช่กิจกรรมที่เหมาะสม
ที่เหมาะอ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้น หลายๆกิจกรรมเนี่ยหลายๆการออกกำลังกายเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
แล้วก็งานวิจัยออกมาเยอะมากนะครับว่าทุกชนิดเลยนะครับ สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ
อืม
โยคะนะครับ โยคะนี่เป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆแล้วขณะเดียวกันมันได้เรื่องของจิตใจด้วยเป็นการทำสมาธิด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ มันได้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
อืม
นะครับ หรืออย่างอื่นเช่น การรำมวยจีนนะครับ ไทชี่ชี่กง อันนี้น่าจะรู้จักกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเหมือนกัน
จิตใจอืม
นะครับ ส่วนชนิดอื่นๆนะครับที่ เรามักจะได้ยินกันก็คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิก
ค่ะ
นะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ แอโรบิกมันคืออะไร
อืม
นะครับ บางคนอาจจะนึกว่า เอ๊ะเป็นการ
เปิดเพลงเต้นค่ะอาจารย์
ใช่ ออกจะแนวนี้ทั้งหมดเลย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
<laughs> ค่ะ เออ
การออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยเป็นรูปแบบของการที่ร่างกายเรา ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะ
อ๋อ
ใช้กล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยสัก สองถึงสาม นาทีขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ เกิน สาม นาทีเนี่ยร่างกายจะเริ่มมีการใช้ออกซิเจนเข้ามาใช้ในกระบวนการเผาผลาญเพื่อให้เกิดพลังงานให้กับร่างกาย
อ๋อ
ตามที่สสเขามีนโยบายนะ น่าจะเคยได้ยินกันว่าอย่างน้อยสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ
อื
แต่ว่าให้มันต่อเนื่องสักนิดนึงอย่างน้อยสัก
ม
สองถึงสาม นาทีขึ้นไป
ค่ะ
ถ้ายิ่งมากยิ่งดี อาจจะถึงสามสิบ
อืม
นาทีได้นะครับ หรือบางคนที่ทำทำออกกำลังกายบ่อยๆนะอาจจะยืดเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ
อืม
ทีนี้รูปแบบการออกกำลังกายแบบแอโรบิกมีอะไรบ้างนะ ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ หลายคนอาจจะไม่เหมาะไม่อยากจะไป
ใช่ไปไปรวม
ฟิตเนส ไม่อยากไปยิมนะครับ ไม่อยากไปที่ที่มีคนเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
อยู่บ้านนี่แหละครับ เช่นนะครับ การ เคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องด้วยท่าต่างๆ เช่น การทำท่าสควอต
สควอตอ่า
นะครับ ก็คือเนี่ยยืนนั่งตัวตรง
ค่ะ
ยืนตัวตรง
ค่ะ
แล้วก็ย่อเข่าขึ้นลงขึ้นลงทำต่อเนื่องไป
อ่า
แล้วก็สลับกับท่าอื่น อันนี้เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยกแขนยกขาไป ยกต่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
อย่างน้อยสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ หรือกิจกรรมอื่นๆ
อืม
ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ เช่น อาจจะมีพวกบันไดไหม ลอง
อืมบันไดที่บ้าน
ลองลองหาบันไดดูนะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นลงบันไดเนี้ย เป็นกิจกรรมที่ง่ายนะครับ
อืม
แล้วก็ทำได้ทุกบ้านทุกที่นะครับ
ค่ะ
แต่ต้องหลักสำคัญก็คือต้องต่อเนื่องอย่างน้อย
ต่อเนื่อง
สองถึงสาม นาทีขึ้นไป
อ่า
ถ้าเราเหนื่อยเราพักได้ เสร็จแล้วก็มาทำต่อนะครับ เก็บเวลาสะสมไม่ได้อย่างน้อยสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที
ค่ะ
นะครับ หรือ ชนิดอื่นๆ เช่น การกระโดดตบนะครับนี่ทุกคนน่าจะทำได้ทำเป็นนะเราเรียนกันมาตั้งแต่
อาทำได้ <chuckles> ทำเป็นนะคะ <chuckles>
ระดับประถมนะครับกระโดดตบนะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับหรือกระโดดเชือกก็ได้นะครับอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม อืม
การกระโดดเชือกนี่อาจจะค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อ้วนอาจจะ
อืม
ไม่เหมาะนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีงบประมาณนะครับก็อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เข้ามาเสริมได้เช่น
อืม
จักรยานนะครับอาจารย์ หรือแม้แต่ตัวลู่วิ่งนะลู่วิ่งสายพาน
ลู่วิ่ง ลู่วิ่งอา
เดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ
ไม่แพงแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่แพงเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับสัก
อืม
หมื่นกว่าก็สามารถที่ใช้งานได้ละนะครับ
นะคะ
หรือถ้ามีบริเวณรอบบ้านที่กว้างขึ้นนะครับบางคนรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วอึดอัดนะ
<chuckles>
ก็ออกไปออกไปนอกบ้านกันได้นะไปวิ่งรอบบ้านก็ได้
ออกมานอกรั้วในรั้วสักนิดหนึ่งอา ในรั้วสักนิดหนึ่ง
นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีพวกดัมเบลถุงทรายอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะออกกำลังกายเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อเฉพาะได้นะครับ
อะไรอย่างงี้ ค่ะ อืม นะคะ จริง ๆ แล้วการออกกำลังกายมีเยอะเลยหลายวิธี
ใช่ครับเยอะมากครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองที่เราชอบที่เราถนัด
ใช่ครับ
แล้วก็สุขภาพของเรา ณ ตอนนั้นด้วย
ครับ
นะคะ อาจารย์คะ แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไม่จำเป็นต้อง สามสิบ นาที เพราะเคยได้ยินว่าออกกำลังกายต้องแบบอย่างน้อย สามสิบ นาที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถ เวลาที่เหมาะสมดีกว่าอ่าต้องควรจะเป็นวันละกี่ครั้งกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ <chuckles>
ครับ วันละกี่ครั้งนะ อ่าครับทีนี้เวลาเราออกกำลังกายผมโฟกัสไปเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความหนัก
อืม
ความหนักของการออกกำลังกายมันต้องหนักอย่างเพียงพอที่เหมาะสมไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปนะครับถ้าเราออกกำลังกายหนักไปนะครับมันก็มีงานวิจัยบอกว่าแทนที่จะเพิ่มภูมิต้านทานกลับทำให้ภูมิต้านทานนี้ลดลงได้
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋
อืม
แล้วก็
อ
อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดน้อยเกินไปก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงได้
อื
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นโรค
ม
ประจำตัวต่างๆเบาหวานความดันเนี่ยถ้าแบบเบาจริงๆเนี่ยแทบจะไม่เอฟเฟกต์ต่อโรคเหล่านั้น
อืม อืม
<chuckles> ก็ไม่มีผลนะคะอา
เลย อ่านะครับเพราะฉะนั้นความหนักนี้ เป็นเรื่องสำคัญทีนี้เราเราดูยังไงว่าให้มันมันถึงระดับความหนักที่เราต้องการนะครับเขาบอกว่าให้หนักระดับปานกลาง
ใช่เราจะกะยังไงคะ <chuckles> ค่ะ
นะครับทีนี้คำว่าหนักปานกลางเนี่ยสังเกตตัวเองนะครับเวลาเราออกกำลังกายแล้วลองดูว่าเราหายใจหนักขึ้นไหมหายใจแรงขึ้นไหมหายใจถี่ขึ้นไหมนะครับถ้าออกกำลังกายเสร็จแล้วยังรู้สึกว่ายังคุยกับคนข้างๆแบบสบายมากนะครับ
อืม สบายเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แสดงว่าน้อยไป
น้อยไป
อืม
หรือถ้าออกกำลังกายแล้วคุยกับคนข้างๆไม่รู้เรื่องนะนะครับก็แสดงว่าหนักไปนะครับก็ยังก็คือต้องให้หายใจเร็วขึ้นถี่ขึ้นแต่ยังพอคุยพอสื่อสารกันได้เข้าใจอยู่
อ๋อ <chuckles> อา
แต่มันจะพูดยาก
ค่ะ
นะครับ
ขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่นะครับ
อืม
อันนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับระดับปานกลาง
ค่ะ
อันที่สองก็คือเดี๋ยวนี้มันมี นาฬิกาเยอะแยะมากนะครับที่มันสามารถวัดหัวใจได้
นาฬิกาวัดอา นาฬิกาสุขภาพ
วัดอัตราการเต้นของหัวใจ
ใช่
อืม
อืม
อันนี้ก็อาจจะค่อนข้างจะน่าเชื่อถือนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผมมีสูตรง่ายๆครับอาจารย์เนาะ
อืม
จดเลยค่ะ เตรียมจด
นะ ก็เรียกว่าการการคำนวณนะครับเพื่อหาอัตราการเต้นของหัวใจที่เหมาะสม
ค่ะ อ่า
นะครับ โดยปกติก็คือใช้สูตร สองร้อยยี่สิบนะครับ
สองร้อยยี่สิบค่ะ
แล้วก็ลบกับอายุ
อ่า
นะครับ แล้วก็คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ผมกำหนดไว้อย่างต่ำนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
อายุ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สองร้อยยี่สิบ ลบ
อายุ
ยี่สิบ ก็คือ
อืม
อ่า
ยี่สิบ ก็เหลือ สองร้อย ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเอา สองร้อย คูณกับหกสิบเปอร์เซ็นต์
คูณหกสิบ
ค่ะ
ก็จะได้ประมาณ
อืม
ร้อยยี่สิบครั้ง
หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นอย่างต่ำเนี่ยหัวใจต้องเต้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม ต้องเต้นอย่างนั้น
ครั้งต่อนาที
สำหรับคนอายุยี่สิบปี
อ่า
อ่า
เป็นสูตรที่สามารถจะใช้ได้แล้วก็ใช้กับนาฬิกา เขาเรียกว่านาฬิกาสุขภาพให้เรา
ใช่ครับ
ใช่
เช็คอัตราการเต้นของหัวใจได้
อ่าครับ
ค่ะ
โอ้ ดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย สองร้อยยี่สิบ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลบอายุคูณด้วย หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นสูตรที่เราจะได้ในการออกกำลังกายแต่ละครั้งที่เหมาะสม
อ่า ถ้ามีนาฬิกาก็ดูเลยสะดวกเลยนะครับ
ดูได้เลยแต่ถ้าถ้าไม่มีนาฬิกาเช็คยังไงได้อีกคะอาจารย์
ถ้าไม่มีนาฬิกาก็อย่างที่บอกบอกนะครับ ก็คือใช้ความรู้สึกเป็นหลัก
อืม ความรู้สึกที่
อืม
ต้องให้รู้สึกว่าเหนื่อย
คุย อืม เหนื่อยแล้วคุยกัน
ขึ้นมานิดนึงคุยลำบากนิดนึง
อ่า นะคะนี่คือความรู้ที่ดีมากๆ
ครับ
เหมาะสำหรับทุกๆเพศทุกๆวัยนำไปใช้ได้เลยนะคะ ออกกำลังกายแค่ไหนวันละประมาณเท่าไหร่ให้เราดูสภาพร่างกายของแต่ละคนของเราเองด้วยนะคะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยช่วงสถานการณ์แบบนี้ในยิมได้ไหมคะ หรือว่าไปฟิตเนสอะไรยังไง
อ๋อ ใช่ครับเดี๋ยวนี้มีคำถามเยอะนะครับ
ยังไงได้บ้างใช่ค่ะ
เรื่องว่าออกกำลังกายในยิมได้ไหมนะครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ยิ่งตอนนี้นะกำลังอยู่ในช่วงระบาดอยู่นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่บ้าน
ที่บ้านตัวเองดีกว่าเนอะ
ที่บ้านตัวเองนั่นแหละครับ
เราก็ออกกำลังกายได้
หรือถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าที่บ้านรู้สึกว่าอึดอัดก็รอบบ้านก็ได้ละแวกบ้านก็ได้
ค่ะ
หรือว่าตามถนนหนทางก็ได้ แต่ว่าต้องห่างจากผู้คนนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ ขณะเดียวกัน
อืม
พวกสวนสาธารณะต่างๆนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ในช่วงระบาดเยอะๆเนี่ย คนเยอะนะครับ มันก็ไม่เพียงพอ มันก็ไม่ปลอดภัย
อื
นะครับ
ม
ก็หลีกเลี่ยงดีกว่า แล้วยิ่งในสถานที่ที่เป็นฟิตเนสนะครับ
ค่ะ
ฟิตเนสส่วนใหญ่มันจะเป็นอากาศปิดถูกไหมครับ แล้วก็มีการเปิดแอร์ อากาศก็ไม่ไหลเวียน
ไม่ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นก็หายใจกันอยู่ในนั้นนะครับ
ถ่ายเทที่ไหนเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใครติดไม่ติด
<laughs> นะคะเสี่ยงมาก
นะครับ ใช่ แล้วก็ยิ่งในอยู่ในยิมนะครับ หลายๆอุปกรณ์เนี่ยเราต้องใช้ร่วมกันถูกไหมครับ
ค่ะ
คนนึงไปจับอุปกรณ์นี้อีกคนนึงมาจับซ้ำนะครับ ยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมไม่แนะนำให้ไปออกกำลังกายในยิม
อืม นะคะ
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าในที่ที่อากาศโล่งจะดีที่สุดนะคะ
เออครับ
ออกกำลังกายตอนนี้ต้องสวมหน้ากากอนามัยได้ไหมคะอาจารย์ หรือว่าต้องเว้นระยะห่างประมาณไหนอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ค่ะ ก็จริงๆอันนี้ต่อจากของอาจารย์คมกฤชเลยนะคะน่าสนใจมากจริงๆถ้าเกิดออกเอ่อที่บ้านดีที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าอยากจะออกมาสูดอากาศอย่างเช่นสวน Walailak Sunsangkom อ่าสวยๆอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่ค่ะแต่ว่าต้องเว้นระยะห่าง
อ้าว ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ อย่าไปเข้าใกล้คนอื่นมากนัก <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ระยะห่างแค่ไหนถึงจะพอดีนะคะก็ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ตามนั้นเลย ถ้าเป็นระยะห่างทางด้านข้างเงี้ย เราก็ควรจะเว้นสักประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร อ่าสูตรง่ายๆก็
อืม
หนึ่ง ช่วงแขนนะคะประมาณ
ค่ะ
เอ่อ สอง ช่วงแขนโดยประมาณนะคะ หนึ่ง ช่วงแขนของเราเนี่ยก็ประมาณ
อืม
หกสิบห้า เซนถึง เจ็ดสิบ เซนอย่างเงี้ย
กางมือออกอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
อ่ากางมือออกค่ะ ก็คือแต่ว่าต้องเป็นกับคนด้านข้าง
คนด้านข้างอืมอ๋อ
อ่าเนี่ยค่ะ หนึ่งช่วงแขน ก็คือ สอง ช่วงแขน ก็คือแบบนี้อ่านะคะ
ค่ะ ได้เลย
อันนี้คือระยะห่างของด้านข้างที่เราจำเป็นที่จะต้องเว้นไว้อยู่แล้วสำหรับทางด้านข้าง แต่ทีนี้เนี่ยทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อันนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับระดับ เอ่อ กิจกรรมที่ทำ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างที่อาจารย์คมกิจบอกเนาะว่าในยุคนี้ควรจะออกกำลังกายระดับปานกลางนะคะปานกลางก็ที่อาจารย์แนะนำมาก็อย่างเช่น
ค่ะ
เอ่อ วิ่งเหยาะๆใช่ไหมคะ วิ่งเหยาะๆปั่นจักรยานที่ไม่ได้เร็วมากอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อ่า ถ้าเราจะต้องไป เอ่อ ออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ ควรจะเว้นระยะห่างจากคนข้างหน้าเนี่ย งานวิจัยเขาก็บอกมาประมาณ ห้า เมตร
โอ้
อ่า ห้าเมตรเลย
ค่อนข้างจะไกลกว่าหน่อยนึง <chuckles>
ใช่ค่ะ ไกลกว่าสอง เมตรนะคะ ก็คือให้ไกลหน่อย เพราะว่าทำไมเวลาที่ ที่ ที่เราออก อ่า เวลาที่คนข้างหน้าเราไม่ทราบว่าเขาติดเชื้อหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอ่อ มันจะมีการพัดพา
ของลม
ใช่ค่ะ ของลม
อืม
แล้วก็ที่ ที่มาปะทะกับการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย ก็จะพัดพาเชื้อโรคมาให้เราได้
นะคะ
นะคะ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าออกที่มันหนักกว่านี้ค่ะ ก็ ก็แนะนำ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตรขึ้นไปเลย
โอ้อยู่ห่างๆแล้วนะคะ
ใช่ยิ่ง
กะเลย
ยิ่งออกแรงเยอะ ยิ่งเหนื่อยเยอะอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
ดูคนข้างหน้าด้วยไม่ใช่แค่เรา เอ้ย เราไปเดินเฉยๆ แต่คนข้างหน้านี่
<chuckles>
โอ้โห วิ่งแบบว่าอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปติดเขามากนะคะแต่แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
เออ นะคะ ค่ะ
จริงๆเนี่ยการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะคะ ใน ในระดับ เอ่อ เบาถึงปานกลางอย่างเงี้ย จริงๆสวมไปก็ไม่ได้มีผลต่อ ต่อระดับออกซิเจนในเลือดเลย แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่าอย่างแค่เราใส่ธรรมดาเดินทั่วไปอย่างเงี้ย รู้สึกอึดอัดไหมคะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
เหนื่อยรู้สึกว่าเราเหนื่อยง่ายขึ้นแน่นอนค่ะเพราะว่ามันหายใจลำบากขึ้นนะคะ
หนักใช่ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ย เอ่อ อยากจะแนะนำค่ะว่าถ้าจะสวมหน้ากากอนามัยออกกำลังกายจริงๆ ควรจะต้องเริ่มฝึกก่อนอย่างเช่นจากการเดินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอ่อ ฝึกให้ชินนะคะ แล้วก็อย่าตกตระหนกตกใจ เพราะว่าเมื่อเราตระหนกตกใจปุ๊บ เราจะหายใจสั้นตื้นทันที
อ๋อ
ค่ะ จะยิ่งทำให้เรารู้สึกเกิดความวิงเวียนหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมได
อา อัน อันต้รายด้วย
อันตรายค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเกิดอาการอย่างนั้นปุ๊บ ให้หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ
ค่ะ
จะช่วยลด
อืม
เอ่อ ผลของการที่เราใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าออกกำลังกายได้ค่ะ
เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการออกกำลังกาย คราวนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ท่านเป็นคณาจารย์จากหลักสูตรกายภาพบำบัดจากสำนักวิชาสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อาจารย์มีความรู้ความสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สอนนักศึกษามาแน่นอนว่าน้องๆที่ฟังรายการอยู่คุณผู้ชมที่ฟังรายการอยู่อาจจะแบบอาจารย์คะตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนหลักสูตรนี้ยังเปิดรับอยู่ไหมยังไงบ้างหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้างนะคะช่วงสองนาทีสุดท้ายวันนี้ค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆนะครับยังไม่เต็มนะครับในช่วงแรกนะครับก็เรียนผู้ปกครองนะครับแล้วก็น้องๆนะนักเรียนนะครับที่สนใจที่อยากจะเรียนวิชาชีพกายภาพบำบัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นวิชาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทางด้านระบบสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังเป็นที่ต้องการเยอะมาก
อ่า
นะครับแล้วก็อนาคตยัง ยังโตได้อีกเยอะมากนะครับวิชาชีพนี้นะครับ
ค่ะ
จบไปนะสามารถไปทำงานโรงพยาบาลก็ได้นะครับไปเปิดคลินิกก็ได้
อ่า ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเปิดคลินิกเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโซนภาคกลางนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เด็กจบใหม่ก็มีศักยภาพพอที่สามารถไปเปิดคลินิกได้นะครับหรือ
อืม
field อื่นๆเช่นเป็นนักกายภาพบำบัดในทีมกีฬาก็ได้นะครับหรือเป็นนักกายภาพบำบัดในเฉพาะทางเช่นในเด็กในผู้สูงอายุก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อยากจะเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยากจะช่วยเหลือคน
ค่ะ
มันเป็นวิชาชีพที่ทำปุ๊บแล้วได้บุญด้วย
อาได้ช่วยช่วยเหลือคนอื่นด้วย
นะครับสุขใจทั้งคนทำ แล้วก็สุขใจทั้งผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับมันมันมันเป็นทำแล้วมันมีความสุขจริงๆนะครับแล้วก็
อา
อย่างที่บอกว่ามันสุขใจทั้งคนทำแล้วก็คนไข้และน้องๆหรือผู้ปกครองที่สนใจนะครับก็ยังยินดีต้อนรับนะครับที่อยากจะให้มาเรียนที่
ค่ะ
Walailak ของเรานะครับปัจจุบันเราพร้อมมากๆนะครับทั้งอาจารย์เองปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เรามีประมาณสามสิบกว่าท่านนะครับอ้ยู่ในระดับต้นๆของระดับประเทศนะครับจำนวนนะครับ
ค่ะ โอ ค่ะ จำนวนค่ะ
แล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยรับประมาณหนึ่งร้อย
อา
แล้วก็เต็มทุกปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้เชิญชวนกันมานะครับยิ่งมาเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ยิ่งดีนะคะว่าโควต้ารอบทีแคสโควต้ารอบ
นะครับผม
สิบสี่ จังหวัดภาคใต้บวกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่กำลังจะรับสมัครอยู่ตอนนี้นะคะ สอง มีนาคมถึง ยี่สิบเก้า เมษายนอาจารย์คะถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะสอบถามข้อมูลว่าเอ่อเรียนอะไรยังไงเพิ่มเติมช่องทางติดต่อช่องทางไหนบ้าง
ช่องช่องทางติดต่อก็ Facebook ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
Facebook นะคะกายภาพบำบัดม
อืม
Walailak เลยค่ะพิมพ์ใช่ค่ะพิมพ์มาเลยแล้วก็จะมีพี่ๆแอดมินเป็นอาจารย์เนี่ยแหละนะคะคอยช่วยตอบคำถามอยู่ค่ะ
อ่าตรงตัวเลยนะคะ นะ ช่วยตอบ ค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจากรายการ Walailak Susangkom ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์ดรคมกริบหลงละเลิงค่ะแล้วก็อาจารย์ชดาภารุ่งเรืองใบหยกนะคะจากหลักสูตรกายภาพบำบัดสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
เวลาเราหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามรายการ Walailak Susangkom นะคะได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะวันนี้ดิฉันชลธิชาปานแก้วผู้ร่วมรายการและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ